เว็บนี้น่าสนใจมากทุกคน เว็บนี้จะพูดถึง chronotype นะคะ เป็นการดูว่า pattern การนอนเราเป็นแบบไหน แล้วเรามี energy มากที่สุดตอนไหน ซึ่งเขาก็จะให้ทำ quiz นะคะ แบบทดสอบแล้วก็จะแบ่งตามประเภทของสัตว์นะคะ จะมี สี่ ประเภท มีหมีอย่างฟ้าฟ้าได้หมี แล้วก็สิงโต มีหมาป่า แล้วก็มีโลมา อย่างหมีเนี่ยฟ้าที่ได้หมีหมีคือประเภทที่แบบว่าสามารถตื่นแบบเวลาเดิมๆได้โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก แล้วก็จะเป็นประเภทที่จะมี energy หลังตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมี energy เยอะสุดคือช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่ายเนี่ยจะเริ่ม energy drop แหละ ซึ่งใช่มากๆ เนี่ยทำอีกเว็บหนึ่งก็ได้ The Bear เป็นหมีเหมือนกันนะคะ ถามว่าทำไมพูดเรื่องนี้ เพราะว่าฟ้าว่าจากจากคนที่อ่าน Human Design อะไรอย่างเงี้ยเอ่อกลุ่ม non sacral อย่าง reflector projector หรือ manifestor เนี่ย มันน่าจะเหมาะมากเลยการที่เราได้รู้ว่าพลังงานเรา peak สุดช่วงเวลาไหนแล้วโกบโกยช่วงเวลานั้นให้ได้มากที่สุด เพราะว่าพอเราเป็นกลุ่ม undefined sacral เราไม่ได้เหมาะกับการทำงานทั้งวันทั้งคืนอะ